สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะ JdaI Gamer จะมา สอนสร้างลิฟต์น้ำครับ ก็ไม่ต้องถามว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ครับ เพิ่งตื่นครับ ตื่นมาก็ลองทำดูเอ้ยมาทำดีกว่า ครับ มาดูกัน เราต้องขึ้นเลยครับ ขึ้นอย่างนี้ครับ มันมีอากาศหายใจครับ ต้องขึ้นอย่างแบบ อย่างนี้เท่านั้นครับ ว่าเราไปทุบประตูทำไมนะ แล้วก็ลงมา ดูวิธีทำกันเลย แค่วางนี้ครับ ใช้กระจก อันนี้แล้วแต่ใครจะเอาสูงเท่าไหร่ก็ช่างคุณครับ ผมเอาสูงประมาณนี้ครับ เอาสูงน้อยๆกัน อันนี้ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้บล็อกเหล็กเหมือนผม เดี๋ยวเปลือง ถ้าใครอยากทำให้สวยก็ใช้บล็อกเหล็กเหมือนผมเลย ดีครับดี มันปุ่มครับ stone stone torch stone ครับ นี่ก็ทำนี้ เอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ถึง จุดหมาย ก็เดี๋ยวก็ทำทางออกเองก็ได้ครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนครับ ก็ต่อกันเลยครับ นี่ นี่จบตรงนี้ วางประมาณนี้ วางประมาณนี้ครับ เราใช้ dispenser ต่อไปให้ถึงเลยครับ ตัวให้ถึงเลยครับ ใช้ถังน้ำใส่เข้าไปครับ แค่นี้ นี่ ก็ไปเรียนนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ